และคุณผู้ชมคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นนะคะบอกว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเอาใบกระท่อมไปจดเป็นสิทธิบัตรแล้วก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมานะคะว่าเอ๊ะสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่าหลายคนบอกว่าไม่น่าจะสามารถทำได้เพราะว่าอาจจะไปติดข้อกฎหมายบางอย่างนะคะเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมเราลองดูกันนะคะว่าเหตุผลเนี่ยข้อกฎหมายอะไรที่ระบุเอาไว้นะคะว่าห้ามไม่ให้มีการจดสิทธิบัตรใบกระท่อมแล้วถ้าเกิดว่าเราจะนำใบกระท่อมมาใช้ในทางการแพทย์นี้จะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามในรายงานค่ะ
หลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในสังคม เรื่องที่มีนักวิจัยของประเทศญี่ปุ่น ได้ทำการวิจัยใบกระท่อมเพื่อนำไปพัฒนาเป็นสารตั้งต้น ในการผลิตยาหรือเวชภัณฑ์ และจะมีการนำไปยื่นจดสิทธิบัตรในต่างประเทศ ร้อนถึงหน่วยงานต่างๆที่ต้องออกมาอธิบายถึงกระแสที่เกิดขึ้นว่า เรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง และไม่สามารถกระทำได้ เพราะหากพิจารณาตามพรบสิทธิบัตร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมระบุว่าไม่อนุญาตให้มีการจดสิทธิบัตรในพันธุ์พืชหรือสารสกัดจากพืช แต่จะจดได้เฉพาะกระบวนการหรือวิธีการที่ใช้ในการสกัดที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่ หรือต่อยอดจากวิธีการเดิมเท่านั้น และไม่อนุญาตให้บุคคลใดถือสิทธิ์เพียงผู้เดียวกับสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ หรือพืชท้องถิ่นของไทย ประกอบกับกฎหมายคุ้มครองพันธุ์พืชภายใต้การกำกับดูแลของกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กำหนดว่าหากจะมีการนำเอาพันธุ์พืชของไทยไปใช้ประโยชน์จะต้องมีการขออนุญาต และจะต้องเจรจาแบ่งปันประโยชน์ร่วมกัน ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งไทยญี่ปุ่นและอีกหลายชาติต่างเป็นสมาชิกด้วย
ข่าวที่เราได้รับเรื่องกระท่อมยื่นจดสิทธิบัตรว่ากระท่อมนี่มันยื่นจดสิทธิบัตรว่าเป็นสิทธิของประเทศญี่ปุ่นนะไม่ได้อยู่แล้ว นะฮะและสารสกัดก็ไม่ใช่สิทธิของแต่ละประเทศด้วยเพราะฉะนั้นความเข้าใจที่ผิดเนี่ยนะฮะก็จะทำให้หลายคนบอกโหเรามีกระท่อมเยอะทำไมเราไม่ปลูก ไม่ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นสิทธิคือการที่เขาได้มาแล้วเขาไปผสมเป็นสูตรอื่นแล้วเขาไปจดสิทธิ์แต่ความเป็นพืชความเป็นสารที่อยู่ในพืชไม่มีใครจดเป็นของตัวเองได้เพราะมันเป็นเรื่องราวของ ของโลก เป็นของโลกนี้เพราะฉะนั้นพอเราไปจับผิดเนี่ยก็จะเกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่กระท่อมเองเนี่ยนะทางกระทรวงกำลังศึกษากับทางนักวิชาการอยู่นะว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างไรแต่ในเรื่องการวิจัยเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะไม่ได้บอกว่าห้ามวิจัยด้วยนะวิจัยเพื่อให้เกิดผลแต่การที่จะถอนออกจากพืชที่ห้ามปลูกเนี่ยเขากำลังศึกษากันถึงผลดีผลเสีย
แต่ทั้งนี้หากมีการวิจัยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมต่อมนุษยชาติ และต่อยอดเพื่อใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ก็สามารถกระทำได้ ซึ่งขณะนี้หน่วยงานด้านการแพทย์ของไทย ก็กำลังมีการหารือกันเพื่ออาจจะใช้ประโยชน์จากสารบางอย่างของใบกระท่อมในทางการแพทย์
ฉะนั้นสิ่งที่ทางคณะกรรมการ ยาเสพติดนะครับซึ่งปลัดเองเป็นประธานอยู่ผมก็ไปทำหน้าที่แทนปลัดเนี่ยเราก็ได้มอบให้ทางสำนักงานอาหารและยากับกรมวิชาการของกระทรวงซึ่งหลักๆก็คือกรมการแพทย์ ลองหาข้อมูลทางวิชาการมายืนยันว่าสิ่งนี้เนี่ย มีประโยชน์ทางการแพทย์ไหมซึ่งถ้าเป็นประโยชน์ทางการแพทย์แต่ยังมีโอกาสที่เป็นความเสี่ยงของประชาชนในการเสพติด หรืออาจจะมีผลต่อทางสมอง นะครับฉะนั้นพวกนี้เราก็จะถือปลดอาจจะปลดจากยาเสพติดมาเป็นวัตถุออกฤทธิ์ พอเป็นวัตถุออกฤทธิ์หมายความว่าไงหมายความว่าการครอบครองการจำหน่ายจ่ายแจกในทางการแพทย์เนี่ยถ้ามีประโยชน์ก็ดำเนินการได้แต่ต้องมีการขออนุญาต
อย่างไรก็ตามการจะนำใบกระท่อมมาสกัดสารบางชนิดเพื่อใช้ในทางการแพทย์ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลารวมถึงการหารือสร้างความเข้าใจของหลายฝ่ายเพราะในปัจจุบันใบกระท่อมยังคงถือว่าถูกจัดอยู่ในหมวดของยาเสพติดซึ่งหากจะนำมาใช้เพื่อทางการแพทย์จริงก็คงต้องมีการแก้ไขตัวกฎหมายที่ต้องใช้การพิจารณาอย่างรอบคอบ